แม่น้ำหนึ่งเป็นใคร ทำไมเธอถึงโด่งดัง และมีชื่อเสียงด้านการใบ้หวย ให้เลขเด็ด และแม่นยำทุกงวด เกาะติดกระแสคนดัง รู้ลึกรู้จริงกับ Z คนดัง Story สำหรับใครที่เป็นคอหวย ชอบและสนุกกับการเสี่ยงโชค เชื่อว่าต้องรู้จักแม่น้ำหนึ่งกันอย่างแน่นอน ซึ่งชื่อของแม่น้ำหนึ่งนั้นถูกพูดถึงกันบ่อยมากในวันที่ 1 และวันที่ 16 ซึ่งเป็นวันที่หวยออก เพราะเธอคนนี้โด่งดังและมีชื่อเสียงด้านการใบ้หวยให้เลขเด็ดนั่นเอง เธอโด่งดังจากการไลฟ์สดผ่าน Facebook ถึงเลขเด็ดเลขดัง หลายครั้งที่เธอใบ้หวย คอหวยนำไปซื้อลอตเตอรี่ จนทำให้เกิดถูกรางวัลที่ 1 ไปเต็มๆ ซึ่งเวลาเธอใบ้ก็จะมีทั้งเลขที่เข้าเต็มๆ เฉียดบ้างอะไรบ้าง แต่เวลาแม่นก็คือแบบว่าตรงๆ จนทำให้เธอกลายเป็นที่สนใจของคอหวยอย่างมากๆ วันนี้Z คนดัง Story จะพาไปทำความรู้จักกับประวัติของแม่น้ำหนึ่ง ว่าเป็นใครมาจากไหน ทำไมเธอถึงกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงด้านการใบ้หวย แม่น้ำหนึ่ง มีชื่อจริงว่า พิรดา ธนโชติจินดา เธอโด่งดังจากการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กถึงเลขเด็ดเลขดัง ใครที่ชอบเสี่ยงโชค คงไม่มีใครไม่รู้จักแม่น้ำหนึ่ง หรือพิรดาธนโชติจินดา ที่ออกมาไลฟ์สดใบ้หวยผ่านเฟซบุ๊กอย่างตรงเป๊ะหลายๆ งวดที่ผ่านมาจนกลายเป็นขวัญใจของบรรดาคอหวย โดยนอกจากเธอจะเป็นคนที่ใบ้หวยแม่นแล้ว เธอยังเป็นคนที่ชื่นชอบการทำบุญอย่างมากๆ และมักที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ จึงทำให้กลายเป็นคนที่มีผู้ชื่นชอบทั้งสายเลขเด็ดและสายบุญเลยทีเดียว ซึ่งเธอมีผู้ติดตามบน Facebook มากกว่า 400,000 คนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 แม่น้ำหนึ่งก็ได้ใบ้หวยก่อนที่จะออกรางวัล แต่ล่าสุด ตำรวจชุดสืบสวน บุกเข้าสอบปากคำแม่น้ำหนึ่งถึงบ้าน พร้อมนำตัวไปสอบสวน หลังพบพฤติกรรมใบ้เลขต่างๆ อาจเข้าข่ายความผิดชักชวนคนเล่นการพนัน ศาลพิพากษาจำคุก 3 ปี ปรับ 5,000 บาท คำรับสารภาพเป็นประโยชน์ คงลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือลงโทษจำคุก 1 ปี 6 เดือน ปรับ 2,500 บาท โทษจำคุกรอลงอาญา 2 ปี และให้คุมพฤติกรรมไว้ 1 ปี หลายๆ คนที่ติดตามข่าว การเข้าบุกจับกุมแม่น้ำหนึ่ง อาจต้องตะลึงกับอาณาจักรของแม่น้ำหนึ่ง ที่มีบ้านสามหลังบนพื้นที่ 4 ไร่ ในอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา มีการนำเสนอถึงเรื่องราวรายได้ของแม่น้ำหนึ่ง ที่มีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ พบว่ามีรายได้มากกว่า 7 หลักต่อเดือน รายได้ก็มาจากการโฆษณาให้เว็บไซต์การพนัน แล้วก็มีรายได้จากการขายธูปใบ้หวยเลขเด็ด อย่างไรก็ตาม ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ เพราะคิดว่าแม่น้ำหนึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งของเว็บการพนัน และมีการเชิญชวนให้เล่นการพนันออนไลน์ ด้านของแม่น้ำหนึ่ง ระบุว่ารายได้หลักๆจริงๆ มาจากเครื่องราง ซื้อง่ายขายคล่อง นำเข้ามาจากฮ่องกง แล้วจัดส่งในไทย ยิ่งถ้าตัวเองเป็นคนดังยิ่งซื้อง่าย ขายคล่อง สำหรับรายได้ของบริษัทแม่น้ำหนึ่ง บริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย 88 จำกัด มีรายได้รวมปี 2563 เท่ากับ 154 ล้านบาท แต่ขาดทุน 1.7 ล้าน สินทรัพย์รวมของแม่น้ำหนึ่งอยู่ที่ 18.9 ล้าน ทุนจดทะเบียนบริษัท 1 ล้านบาท จากการสัมภาษณ์ชาวบ้านละแวกนั้น บอกว่า เมื่อก่อนแม่น้ำหนึ่งไม่ได้รวยขนาดนี้ แต่ฐานะยากจนมาก ขนาดเงินจ่ายค่าห้องยังไม่มี ก่อนจะเก็บข้าวของออกจากด่านขุนทด 10 ปีที่แล้ว มาอีกทีกลับร่ำรวย เป็นเจ้าแม่ใบ้หวย มีเงินซื้อที่ดินจำนวนมาก และยังเป็นความหวังของชาวด่านขุนทด ทั้งยังทำลานพญานาค เนื้อที่กว่า 10 ไร่ ให้ชาวบ้านมาขายของ ขายดอกไม้ ให้มีรายได้ และมีแผงลอตเตอรี่จำนวนมาก มีคนมากมายมากราบไหว้พญานาค ชาวบ้านมีรายได้เพราะแม่น้ำหนึ่ง และแม่น้ำหนึ่งยังเอาข้าวสารอาหารแห้งมาแจกชาวบ้านอีกด้วย รายได้ของแม่น้ำหนึ่งเป็น 100 ล้านต่อปี จากการขายปี่เซียะกำไลพญานาค วัตถุเครื่องรางตามความเชื่อ คิดดูเอาว่าใบ้หวยมาตั้งแต่ Facebook ยังไม่ปิดกั้นการมองเห็น แล้วก็ใบ้หวยถูกมาเรื่อยๆ คนจะซื้อเครื่องรางของแม่น้ำหนึ่งมากขนาดไหน เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปเกี่ยวกับประวัติของแม่น้ำหนึ่ง ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการไลฟ์สดใบ้เลขเด็ด ผ่าน Facebook ของแม่น้ำหนึ่ง ฝากคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นข้อคิดดีๆในการทำคลิปครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ